เรื่องเล่าต่อๆกันมา อาถรรพ์งั่งตาแดง ณ หมู่บ้านเล็กๆในชนบท มีชายคนหนึ่งชื่อว่าไอ้เพิง เขาเป็นชายหนุ่มที่หลงใหลในไสยศาสตร์และของขลังมาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่ง เขาได้ยินเรื่องราวข่าวลือถึงงั่งตาแดง ของขลังที่ว่ากันว่ามีพลังเสน่ห์อันร้ายแรง ใครมีไว้จะทำให้ผู้หญิงหลงใหลจนแทบคลั่ง แม้แต่เมียชายอื่นก็ไม่อาจต้านทานได้ แต่พลังนั้นก็มาพร้อมกับคำสาปที่น่ากลัว วันหนึ่ง ไอ้เพิงได้เดินทางไปหาหมอไสยศาสตร์ชื่อดังในจังหวัดข้างเคียง เพื่อไปขอบูชาไอ้งั่งตาแดงจากหมอไสยศาสตร์ หลังจากที่ได้พบกับหมอไสยศาสตร์ เขาก็ได้รับไอ้งั่งตาแดงสมดังใจ หมอไสยศาสตร์บอกเขาว่า จำไว้นะไอ้หนุ่ม งั่งตาแดง มันมีทั้งคุณกับโทษ หากเมียของเอ็งบังเอิญเดินข้ามมันเข้าไปแล้วก็นรกจะมาเยือนบ้านเอ็งทันที หมอไสยศาสตร์เตือนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ไอ้เพิงกลับคิดว่านั่นเป็นเพียงคำขู่ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ไอ้เพิงแอบซ่อนไอ้งั่งตาแดงไว้ใต้เตียง เขาหวังว่ามันจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้สาวๆในหมู่บ้านหลงใหลเขามากขึ้น แต่เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับลำดวน ภรรยาสุดที่รักของเขา ในคืนนั้นเอง ลำดวนฝันประหลาด เธอเห็นชายแก่ ผมยาวรุงรัง ดวงตาสีแดง กับจ้องมองเธอจากปลายเตียง เสียงหัวเราะต่ำๆ <laughs> <laughs> ดังแว่วมาเหมือนลมหอบผ่าน เธอสะดุ้งตื่นกลางดึก แต่กลับพบว่าไอ้เพิงนอนหลับสนิท เธอไม่ได้เอะใจอะไร และคิดว่าเป็นเพียงฝันร้าย แต่คืนต่อมา ความฝันนั้นกลับยิ่งชัดเจนขึ้น เธอเห็นชายแก่คนนั้น ยืนอยู่ปลายเตียง มือเหี่ยวแห้ง ยื่นเข้ามาหาเธอ พร้อมกับกระซิบว่า ข้ามมาสิ ข้ามมาสิ ข้ามมา วันหนึ่ง ลำดวนทำความสะอาดบ้าน โดยไม่รู้ว่าใต้เตียงมีงั่งตาแดงซ่อนอยู่ เธอเผลอเดินข้ามมันเข้าไป ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มเข้าครอบงำ ลำดวนกลายเป็นเพียงคนเงียบขรึม ดวงตาดูเลือนลอย และมักพูดจาแปลกๆ คล้ายกับเสียงชายแก่ ในคืนที่สาม ลำดวนลุกจากเตียงตอนดึก และเดินออกไปยังทุ่งนา ไอ้เพิงสะดุดตื่นขึ้นมา เลยได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ เขารีบตามออกไปและพบว่าเธอกำลังนั่งอยู่ข้างบ่อน้ำ ตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ และเธอพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า ข้าหิว ข้าอยากกินเลือดสดๆ ข้าหิว หลังจากนั้น ไอ้เพิงเริ่มหวาดกลัว เขานึกถึงคำเตือนของหมอไสยศาสตร์ จึงรีบเดินทางกลับไปหาหมอไสยศาสตร์ทันที หมอไสยศาสตร์บอกว่าทางเดียวที่จะช่วยลำดวนได้ คือการถอดถอนอาคมของไอ้งั่งตาแดง แต่การถอดถอนอาคมนั้นอันตรายและอาจไม่สำเร็จ ในคืนพิธีถอนอาคมลำดวน คลุ้มคลั่งราวกับปีศาจ เธอพยายามกัดและทำร้ายไอ้เพิง หมอไสยศาสตร์เริ่มท่องคาถาพร้อมโปรยผงวิเศษลงบนงั่งตาแดง เสียงกรีดร้องดังสนั่นลั่นบ้าน ลำดวนทรุดลงกับพื้น พร้อมกับชายแก่ในฝันที่ปรากฏตัวในเงามืด เขาหัวเราะเสียงดังๆ <laughs> ก่อนจะค่อยๆหายไปในความมืด ลำดวนรอดชีวิต แต่เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ส่วนไอ้เพิงเรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ เขาทิ้งไสยศาสตร์และงั่งตาแดงไปตลอดชีวิต หลายปีผ่านไป งั่งตาแดงที่ถูกทิ้งไว้ในป่ากลับถูกเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งพบเจอ เสียงหัวเราะของชายแก่กลับมาดังอีกครั้ง พร้อมคำกระซิบที่เตือนถึงความหายนะที่จะเกิดขึ้นครั้งใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ